สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาเล่นเกมหนอนนะ อี พี สิบแปด นี่ ไป เริ่มเลย เอา เอา เอาตัวส้มนี้ก็ได้ เออ ได้อยู่ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะทุกคน ไม่หน่อยอ่ะ ก็ดังอยู่ อืม เดี๋ยวถ้าตายรอบนี้ก็เปลี่ยนลายใหม่นะ แต่ว่าลายนี้ก็ชอบสุดละ อืม มา อ่ะ เลขที่ยี่สิบสี่แล้ว ออนสี่โมงนะ อืม เสร็จแล้ว เออ อืม อ่ะ สิบห้าแล้ว โอ้ย ตาย ไม่ทันได้ไอ้นี้ อ้าว ว่าจะเปลี่ยนไอ้นี้นะ มา เดี๋ยวเอาตัวสีส้มนี่ก็ได้ เออ อืม อ่ะ ได้แล้ว เออ แล้วไอ้นี้ก็มาชนพอดี ได้อยู่ เมื่อกี้ถึงยี่สิบสี่ เอ่อ สิบห้าแล้ว สาว่า จะโดนแย่งอาหารไหม ไม่น่าจะโดนนะ อืม ถ้ามันไม่ตายก่อนเนี่ย เราตายแทนแน่ ดักอีกแล้วนะไอ้ม่วง อืม <laughs> อ่ะ ไป ลองดูลายดิ อ่ะ ขาวแล้วก็สีเขียว เอาตัวใหญ่ๆหน่อย สีแดงนี้ก็ได้นะ ได้อยู่ แล้วมันจะมาชนไหม ชนเว้ย ไอเหลืองแย่งไปหมดอาหาร อืม ตาย อ่ะ ไอเนื้อ เนื้อสีส้มมากกว่ามั้ง อย่านะ อืม อุ้ย ไอ้ส้ม ดีไม่ตาย มา ได้เลย สวยดีนะ ลาย ลายเขียวกับขาวเนี่ย จะเร่งสปีดหาอะไร อืม สิบหก เอาไว้ขึ้นอันดับ โอ้ย ขึ้นอันดับ ไม่ขึ้นอ่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาเล่น อี พี หน้าอีกนะ บ๊ายบาย